กราบนมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านประธานบริษัท JMY Group คุณชนกสุดาภูหงชัย ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนพนักงานบริษัท JMY Group ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปริยาพรชัยมาศ ตำแหน่งพนักงานฝ่ายการทะเบียน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายจากท่านประธานบริษัท ให้เป็นพิธีกรในงานทำบุญวันขึ้นปีใหม่ของบริษัท JMY เราวันนี้ ดิฉันขอแจ้งกำหนดการทำบุญวันขึ้นปีใหม่ ให้ท่านที่เคารพได้รับทราบเป็นเบื้องต้นดังต่อไปนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่นิมนต์มาจำนวน 9 รูป ที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้าบริษัท นิมนต์พระสงฆ์ขึ้นนั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พิธีกรกล่าวนำไหว้พระ พิธีกรกล่าวคำอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล พระสงฆ์สวดพระปริมงคล พิธีกรกล่าวนำคำถวายอาหารบิณฑบาต พนักงานบริษัทลำเลียงอาหารถวายพระสงฆ์ ประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติ และพนักงานบริษัท ถวายห่อจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีและผู้ร่วมงานกรวดน้ำรับพร พระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา และประพรมน้ำพุทธมนต์ รับประทานอาหารร่วมกัน ตัวแทนพนักงานบริษัท JMY กล่าวอวยพรวันขึ้นปีใหม่ และประธานบริษัท พบปะให้โอวาทและกล่าวอวยพรวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณวิทยาพินโสดา ตัวแทนพนักงานบริษัท JMY Group กล่าวส่งท้ายปีเก่าและอวยพรวันปีใหม่ค่ะ
เรียนท่านประธานท่านผู้มีเกียรติ และพนักงานบริษัท JMY ที่เคารพรักทุกท่าน กระผมรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้ขึ้นมากล่าวอวยพรส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้ ประสบการณ์ชีวิตในปีเก่าสอนเราหลายอย่าง บางอย่างเป็นสิ่งที่ดีก็ควรทำให้ดียิ่งขึ้นไป แต่บางอย่างเป็นภัยต่อตัวเราและคนอื่น ก็ควรที่จะละเลิกเด็ดขาด แต่บางอย่างเป็นข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดของคนเรา ก็ควรจดจำไว้เป็นบทเรียน และบางอย่างเป็นความขมขื่นก็ไม่ควรเสียเวลาเอาไปทิ้งที่แม่โขง แต่ให้ลืมมันไปเลยจะได้ทุกข์น้อยลง กระผมขอฝากข้อคิดคติธรรมว่า มีเพื่อนดี100น้อยไปนิด อาจช่วยกิจการใหญ่ไม่ได้ผล มีศัตรูร้ายกาจเพียงหนึ่งคน ก็มากล้นด่วนแก้ไขอย่าให้มี ขอเดชะพระไตรรัตน์บุญฤทธิ์ โปรดประสิทธิ์พรชัย ให้สุดสวย ให้สดใส ให้รูปหล่อ ให้ร่ำรวย และให้หายป่วย ให้สุขสดชื่นทุกคืนวัน สวัสดีปีใหม่ 2565 ทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณวิทยามากเลยนะคะ เป็นคำอวยพรที่ดีมากเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ยังมีบุคคลที่สำคัญที่สุดของงานปีใหม่ในครั้งนี้ ไม่มีท่านก็คงจะไม่มีงานนี้ ขอกราบเรียนเชิญ คุณชนกสุดาภูหงชัย ประธานบริษัท JMY Group และประธานจัดงานทำบุญวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 ฝากวาระส่งท้ายปีเก่าและกล่าวอวยพรปีใหม่ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองประธาน ท่านผู้มีเกียรติ และเพื่อนพนักงานบริษัท JMY Group ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ให้เป็นประธานจัดงานทำบุญวันขึ้นปีใหม่ ปี 2565 ของบริษัท JMY Group ในครั้งนี้ ณัฐวุฒิ ศักดิ์สิริพุทโธ ผู้สร้างตัวเองด้วยมือสองข้างที่ว่างเปล่า แต่ด้วยมันสมองอันชาญฉลาด ขยัน และเอาใจใส่ทุกขั้นตอนรายละเอียด ทำให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อเกมเมอร์ นักเกมเมอร์ที่ประสบความร่ำรวย ระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทย เขาเล่าในรายการทีวีว่า ก่อนนอนทุกคืนจะต้องสำรวจตัวเอง และคิดวางแผนก่อนออกไปลุยงานในวันใหม่ แม้ว่าพวกเราจะทำอย่างเขาไม่ได้ แต่อย่างน้อย 365 วันที่ผ่านไป เราก็ควรสำรวจดูตัวเองว่าเราได้หรือเสียอะไรบ้าง เพื่อนำประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นบทเรียนในชีวิตในปีใหม่ต่อไป ดิฉันมีข้อแนะนำในการใช้ชีวิตในปีใหม่สั้นๆว่า 1. ไม่ประมาทในทุกเรื่อง 2. จะทำอะไรให้มีสติ 3. มีสมาธิแน่วแน่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน 4. ใช้ปัญญาในการดำรงชีวิตและแก้ไขปัญหา ขอขอบพระคุณท่านที่เคารพทุกท่าน ที่กรุณามาร่วมงาน ขอบคุณเพื่อนพนักงานทุกคน ตัดเตรียมสถานจัดงานจนแล้วเสร็จ รวมทั้งจะจัดเก็บหลังเสร็จงาน ขอบคุณแม่ครัวทุกคนที่ช่วยกันปรุงอาหารเลิศรสสดอร่อย และขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ 2565 ในครั้งนี้เป็นอย่างสูงยิ่ง ขออภัยทุกความผิดพลาดบกพร่องที่เกิดขึ้นทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาในงานครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคุณความดีที่เราทั้งหลายได้ร่วมทำบุญในวันนี้ รวมถึงคุณความดีที่ท่านทั้งหลายได้เคยกระทำไว้ ขอให้โปรดบันดาลให้ทุกท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป การงานให้ก้าวหน้า การหาให้รุ่งเรือง การเมืองให้เรืองรุ่ง การมุ่งให้เหมือนเดิม การงานให้น้อยลง น้อยลง และน้อยลง ส่วนการเงินให้มากขึ้น มากขึ้น และมากขึ้น ทั้งหล่อขึ้น สวยขึ้น รวยขึ้น รวยไม่เลิก และรวยไม่บันยะบันยังตลอดปีใหม่ 2565 ทุกท่านเทอญ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านประธานที่ให้เกียรติมาอวยพรวันปีใหม่ให้แก่พนักงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และสุดท้ายนี้ฝ่ายพิธีกรของดิฉันก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ